มาครับ หน้าบ้านอีกแล้วครับวันนี้ จะเจอตัวหรือเปล่า จัดมาเหลี่ยมเดิมก่อนครับ โซโล่เลย ทำไม action ไม่ออกเลย ติดกัน อันนี้มาค่ำนะครับ เกือบจะหกโมงแล้ว คลิปอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่มีแสงแล้วครับ เหมือนฝนจะตกด้วย อื้อหือมีพุ่งออกมาครับ มีพุ่งออกมาครับ ยังไม่กัดครับ ยังไม่กัด น่าจะตัวเล็กตามเคยครับ ยังไม่กัดครับ ยังไม่กัดครับ ออกมาไปคลื่นเชียว นี่อยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้ พุ่งออกมาแล้ว ทิ้งไว้ก่อนครับ หืม ไม่รู้จะกลับเข้าไปที่เดิมหรือเปล่านะครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับ อื้อหือกัดไม่โดนครับ กัดแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหวิ่งยาวเลยครับ วิ่งยาว โอ้โห ตัวใหญ่ครับ กันไม่โดนครับ กัดแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห กัดแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหวิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลยครับ สับเลยสับเลยโอ้โหใหญ่ครับโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหเป็นโลครับ หืมเป็นโลครับตัวนี้ โอ้โห ยัง ยังใหญ่ครับนี่ครับโอ้เสียดายหัวโตไปนิดนึงครับไม่งั้นนี่โอ้โหโลกว่าครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน นี่ ยาวเฟื้อยเลย โอ้โหว่าแล้ว <laughs> ยังใหญ่ <laughs> โอ้โห เป็นโลอ่ะ นี่ครับอ้วนๆนี่โลกว่าครับ ใหญ่มาก ยังใหญ่ครับยังใหญ่ สวยงามครับตัวนี้นี่ครับ เป็นโลครับ <laughs> มันเริ่มครับตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ เดี๋ยวให้น้าเขาเหมือนเดิมครับผมผมไม่เอานะครับ เดี๋ยว
ยงยงแล้วมันแล้วมันคาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วค่อยปลด
ไม่ยังไม่ปลดผมถือไว้ให้ผมดูก็ให้ผมดูไว้
อ๋อ เฝ้าก่อนนะ
อ่าฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวไปเอากล้องก่อนเอามือถือก่อน
นี่ครับปลาช่อนหน้าบ้านนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ายังจะมีไซส์นี้นะครับ ยาวห้าสิบเซนเลยนะครับห้าสิบกว่าได้ซ้ำครับนี่ครับจากปลายหัวนะครับ นับจากศูนย์นะ เหลื่อมๆด้วยซ้ำครับยังไม่ถึงปลายปากดีเลย นี่ครับไล่มาเลย นี่ครับถึงปลายหางนะครับ ห้าสิบกว่าได้ซ้ำครับห้าสิบเอ็ดเซนนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอไซส์นี้หน้าบ้านครับผม โอเคครับ
วันนี้เขาสูบน้ำนะครับเสียดายครับ ปลาไม่ค่อยอยู่นะครับแบบนี้ แต่เดี๋ยวจะไปลองข้างหน้าอยู่แป๊บนึงครับถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรก็ พอแค่นี้ครับผมแสงไม่มีครับ เดี๋ยวขอลองตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่ถ้าน้ำนิ่งๆนี่ มีลุ้นนะครับตรงนี้ ได้ประจำนะครับ เห็น มันสะเทือนเครื่องนะครับวันนี้เขาปล่อยน้ำออกจากนาครับ
ก็งั้นก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่า มันค่ำแล้วนะครับผมกลัวว่าถ่ายไปถ่ายไปแล้วเดี๋ยวภาพมันจะไม่ชัดนะครับ อย่างที่บอกครับว่ากล้องผมมันไม่ใช่ โกโปร นะครับเป็นกล้องราคาแค่พันกว่าบาทนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมครับผมเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ